สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Tanisorn นะครับ และนี่คือ Resident Evil สี่ Remake ครับ โอ้ my god ในสุดผมก็ได้มาเล่นสักทีนะครับนะ หลังจากที่เกมออกมาเป็นปีแล้วนะครับ โอเค ไป เริ่มมาเลยนะฮะ New Game เลยนะฮะ Standard ไป ดูซิว่าภาครีเมคจะมีอะไรให้เราตื่นเต้นหรือว่าคิดถึงวันวานบ้างไหมนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นรีเมคเนาะแล้วก็ขอเกริ่นกันว่าผมเล่นจบไปหนึ่งรอบแล้วนะครับนะแต่ว่าจบเมื่อประมาณสามวันที่แล้วนะครับ ก็คือเล่นแบบศึกษาระบบเกมไว้เฉยๆนะ ไม่ได้ลงเนื้อเรื่องเลยนะครับ กดข้าม cutscene ทุก cutscene นะ อันนี้ก็ถือว่ามาเก็บเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ new game ใหม่เลยแล้วกันนะ
Y que aquí te ofrecemos.
โอ้มาถึงก็สวดอะไรเลย โอ้ my god
Que la luz de tu gloria
โอ้
Acepta este.
โอ้ my god โอ้ my god โอ้หญิงสาวนิรนาม โดนบูชายัญอะไรสักอย่าง อืม ลัทธิประหลาดอะไรวะเนี่ย เปิดมาก็โหดเลยนะครับ
September thirtieth, nineteen ninety-eight.
กันยายนวันที่สามสิบ ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด
It's a day I'll never forget.
มันเป็นวันที่ผมจะไม่มีวันลืมเลย
The cop inside me died that day.
ตำรวจในเมืองนั้น
And that night, Raccoon City was wiped out,
ตายทุกคน <laughs> และคืนนั้นแรคคูนซิตี้ก็ชิ
thanks to the bioweapons created by Umbrella.
บหายมาก ต้องขอบคุณอาวุธชีวภาพที่ถูกสร้างโดย โอเบร่า
Somehow I made it out.
ไออัมเบร่านะครับ
Too many others
ยังไงซะก็ผมก็รอดมาได้
weren't so lucky.
แต่ว่าก็มีอีกหลากหลายชีวิตที่ไม่ได้โชค ดีนะ
I was asked later to join a top-secret government program.
อืม ผม ได้ถูกขอให้ ร่วมมือกับหน่วย top secret ของรัฐบาล
Not that I had a choice.
และผมก็ไม่มีทางเลือกซะด้วย
The training,
ตลอดการฝึกได้ผลักดันผมให้ไปทำภารกิจที่เกือบตาย
punishing missions, nearly killed me. But at least I kept my mind off everything.
แต่สุดท้าย แล้ว ผมก็ตั้งสติแล้วก็ ผ่านมาได้
If I could just forget what happened that night.
อ๋อ
Pain.
ผมไม่สามารถลืมเรื่องที่เกิดขึ้น ในวันนั้นได้
Even for a second.
ความเจ็บปวดทุก วินาที
This time, it can be different.
และครั้งนี้ มันจะแตกต่างออกไป
It has to.
แล้วมันต้องเป็นอย่างนั้น อ่า มาแล้วนะครับ พระเอกของเรา ลีออน เอส เคนเนดี ว้าวหกปีต่อมานะครับ จากเหตุการณ์ภาคสองรีเมคนะ อืม หญิง สาวในรูป
So tell me, Yankee,
เฮ้ยบอนเนซิเยนชี่
why did you come to this horrible place?
ทำไมนายถึงมาที่มัน ขนลุกแบบเนี้ยฮะ
As close to nowhere that I've ever seen.
มันออกจากตัวเมืองมาไกลเลยนะ
Let's just say,
ก็อย่างที่บอกนั่น แหละผมมาตามหาคนน่ะ
for someone.
That someone must be very important.
ต้องเป็นคนที่สำคัญมากเลยสินะ
The chief gave the orders himself.
<laughs> หัวหน้าให้คำสั่งพวกเราเนี่ยแบบว่ามาช่วยเขาทีเถอะ
Help him, he said.
<laughs> อย่างประมาณนั้นน่ะ
I'm sure you boys didn't come all the way out here to roast marshmallows.
ก็นะ เออผมมั่นใจว่าพวกคุณน่าจะไม่ออกมาแถวนี้บ่อยๆหรอก แล้วก็มาปิ้งมัชเมลโล่นะ <laughs>
You have a strange sense of humor.
นายนี่มี เซนส์ที่แปลกดีนะ
I'm gonna let you in on a little secret.
โอ้ฉันจะให้นายเก็บความลับเล็กๆต่อไปแล้วกันนะ
Just between us.
ระหว่างพวก เรา
A lot of people have gone missing around here.
มีหลายสิ่งหลายอย่างนะท
And it's been that way for a while now.
ี่ อาจจะพลาดไปจากแถวนี้นะ
Well then,
โอ้นะ
should be just another day in the office, right?
มันก็ควรจะมีสำหรับวันอื่นนะคุณตำรวจ
Mm. I mean, last week there was a search for some missing hikers.
<laughs> ฉันหมายถึง สัปดาห์ที่แล้ว มีการตามหาคนที่มาปีนเขา แล้วหายไปนะ
I'm sure you'll do your best to help me.
โอ้ ผมว่าผมจะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้แน่นอน โอ้ นะฮะ เริ่มแล้ว
I think
ฉันคิดว่าเป็นที่ นี่แหละ
this is it. Nature calls, huh?
ธรรมชาติเรียกหาน่ะ
I'll be right back.
<laughs> เดี๋ยวฉันกลับมานะ
Yeah.
อืม ปวดเดียว <laughs> โอ้ย
Qué frío.
ข้างนอก โคตรหนาวเลย
¿Te has bebido el bar entero?
เฮ้ย อยากดื่มเบียร์ไหม ปากไปนะ
You smoke?
บุหรี่ไหม ไม่ คนหล่อไม่ดูบุหรี่ <laughs> บุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพ อืม แถวนี้มันพิลึกจังเลย มันมืดๆเนาะ เป็นป่า วังเวงนะ ครับ
Sitio más tétrico.
โอ้โห ที่นี่มันขนลุกจังเว้ย เสียงอะไรอะ
¡Eh!
เฮ้ย
¿Hay alguien ahí?
มันใครน่ะ โอ้เดินเข้าไปในนั้นเหรอ ตามเสียงไปนะพอดี เขาจะสงสัยอะไรบางอย่างก็ได้นะ
He sure is taking
โอ้ยมันไปนานยังวะ ตกส้วมตายเรื่องไงวะเนี่ย
Did he fall in again? Maybe you better go and take a look.
บางทีนะไป ตามหาเขาหน่อยก็ ดีนะ โอ้โห ได้ สรุปคือมาส่งกูตรงนี้ใช่ไหม <laughs> ได้เลย
I'll watch the car.
เดี๋ยวฉันจะดูรถไว้ให้
Wouldn't want to get a parking ticket.
แล้วก็ไม่อยากจะซื้อตั๋วเช่าพื้นที่น่ะ
So much for helping me.
โอ้ช่วยกูได้เยอะเลย ไอ้แว่น ว้ามาแล้วนะครับ โอ้ โอ้พระเจ้า โอ้ chapter หนึ่งนะครับ อือหือ ก็ตอนนี้ครับผมด้านซ้ายนะครับ จะมี frame rate เด้งนะ ก็ทุกคนสามารถดู frame rate ได้ <laughs> ตอนที่ผมเล่นนะ ผมก็จะเช็คเองได้แหละว่า frame rate มันประมาณตรงไหนนะ frame rate drop ไหมอะไรเงี้ยนะครับ เนื่องจากตอนนี้นะครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนการ์ดจอตัวใหม่นะ จาก เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ ที่ใช้มานานก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ โอเค กด shift เพื่อวิ่ง แล้วก็ตอนนี้ทุกคนก็จะได้ดูเกมที่มันดีขึ้นนะครับ โอ้ มันไปได้ไกลขนาดไหนวะเนี่ย ไปฮะ แต่ว่าตอนนี้เราไปตามหาตำรวจดีกว่านะครับ ตำรวจอยู่ไหนวะ อุ้ย ซากกวางตาย โอ้ เน่าเลย แล้วก็ตอนนี้นะครับ คลิป Skyrim นะครับกำลังทยอยลงเรื่อยๆนะ อาจจะลงควบคู่กับสลับกับ Resident Evil นะครับ แล้วก็มี Fortnite ด้วยนะ <laughs> นะครับ ก็พยายามตัดๆลงๆมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ฝึกงานนะ ผมอาจจะอาจจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ ก็ได้แต่ลงคลิปดองที่ผมตัดดองไว้นะ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษแล้วกันนะ ที่มาทำเกมนี้นะครับ แล้วก็จะได้มาอัปเดตให้ฟังว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวผมในปัจจุบันนี้นะ ก็ตอนนี้เป็นอย่างนี้นะครับ เล่น Re4 Remake เนาะ
Anyone home?
มีใครอยู่บ้านไหมอืม อะไรอะ Crucifix เหรอ อะไรอะ Cruciam Judgment is Night การตัดสินยามค่ำคืนอะไรวะ แปลถูกก็ไม่รู้นะครับ <laughs> นี่มีอะไรไหมอันนี้ไปได้ไหมเนี่ย โอเค ผมไม่มีกุญแจแน่นอน บ้านหลังใหญ่มากเลย ต่างกับบ้านคลาสสิกที่แบบเป็นบ้านแบบเฉยๆอะสองชั้นเฉยๆนะ <laughs> อันนี้คือแบบมีความละเอียดมีแบบความสมจริงเข้ามาด้วยนะครับ อืม อุ้ย เจ้าของบ้าน <laughs> สวัสดีครับลุง <laughs> สวัสดีครับ โอ้
Uh, sorry to barge in like this.
เออ ขอโทษที่มากวนในช่วงเวลานี้นะครับ
Busco a un policía.
เออ ผมมาตามหาตำรวจคนนึง น่ะเข้ามาแถวนี้บ้างไหมครับ
Vino aquí?
ลุงแม่ง introvert หรือไงวะ <laughs> ไม่พูดไม่จาเลย อะไรอะ โอ้ ตาตำรวจนะครับ มาริโอ ฟรานซิโก ชื่ออะไรเมื่อกี้ เฮ้ย ลีออนข้างหลัง อืม มีบล็อกโอ้ย ไวมากนะครับ ลีออน เก่งขึ้นเยอะเลย จากภาคสอง อืม จูบกำแพงไปหนึ่งที โอ้ทุกคนครับ ลีออนเก่งขึ้นมากนะครับ ว้าวเลย โอเค Hunter Rod Key
This is not good.
โอ้ย นี่ นี่ท่าไม่ดีละ โอเค เสียบไป อืม ในนี้มืดจังเลยนะฮะ <laughs> เกมนี้มืดนะครับ มีความมืดพอสมควรเลย โอ้มันทำอะไรวะเนี่ย ไอชาวบ้านมันนี้มันทำอะไรวะเนี่ย โอ้โห แบบอุปกรณ์อะไรแปลกๆเต็มเลยอะ อืม มีกรงดักจับสัตว์นะครับ
Hey.
เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย โดนสับที่คอด้วย อื้อหือ
I read you.
เฮ้ย ฉันรับทราบแล้ว ฉันได้ยิน
What's your situation?
สถานการณ์เป็นไงบ้าง โอ้ แม่งเอ้ย
The hell's going on?
เกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้โห ทุกคนนะ แย่ละ เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้นด้านนอกไม่รู้นะครับ นี่มันอะไรกันนี่ เฮ้ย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 
No fucking way.
ไม่มีทางนะ อืมอืมมาดิ มีดก็พอ มีด มีด อุ๊ย อืม บีบคอกูเฉย
It just keeps getting worse.
แม่งแย่ขึ้นเรื่อยๆเลยเว้ย รีบไปดีกว่านะครับ ไม่อยู่แล้ว <laughs> ผมไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ ใครจะอยู่ก็อยู่ไปผมไม่อยู่นะฮะ อะไรอะ มันพังกำแพงด้านขวามาเหรอ โอ้โห พังประตูเข้าไปหนึ่ง ข้างในมีอะไรไหม โอเค มีคนเดินออกมา คือมึงสายตาดีเรื่องไงวะ มึงสายตาดีเหรอฮะ อืม สายตาดีมากเหรอฮะ ขี้สงสัยจริงๆเรานี่ อือหือ สภาพ ไปข้างในเนี่ย สวัสดีพี่ <laughs> สวัสดี อ้าว เออ อืม ส้นตีนไปสักทีหนึ่ง อืม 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 มาดิ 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 สเต็ป สเต็ป Dark Souls นี่ สเต็ป Dark Souls มาดิ มาดิ โอ้นิ่งเลย <laughs> โอเคนะทุกคนไปกันต่อนะครับ สเต็ป Dark Souls ก็มาอยู่ในเกมนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ไปดูสิ ซ้ายเคลียร์ ขวาเคลียร์ ล็อกห้อง อืม มีการวางแผนมาอย่างดี โอ้โห มันศึกษาข้อมูลมาหมดแล้ว และนี่คือเด็กผู้หญิงคนนั้นที่เราต้องตามหา
Bruce.
รูส นี่คอนดอร์วัน
This is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
ฮัน นิแกนอยู่นี่ มีอะไรว่ามา
President's daughter, Baby Eagle.
ลูกสาวประธานาธิบดี เบบี้อีเกิล
It's likely she's in this village.
ดูเหมือนเธอจะอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละ
Our intel was correct then.
งั้นแหล่งข้อมูลของเราก็ถูก ต้อง
Well done.
ดีมาก
Need a location on a nearby lake.
ต้องการสถานที่ที่ไปอยู่ ใกล้ทะเลสาบมากที่สุด
She may have been taken there.
เธอ จะถูกพาตัวไปที่นั่น
Copy that.
ก็ได้
I'll see what I can find.
รับทราบ เดี๋ยวฉันจะหาให้ว่าทางไหน เร็วเข้า ล่ะ
Something's happened to the people here.
มีบางอย่างเกิดขึ้นกับคนของผม
My escort's coming.
คนที่มา ส่งตัวผมเขา โอ้โห มาแล้ว
Gotta go. Talk later.
โอเค ต้องไปละไว้ค่อยคุยกันนะ โอ้สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ โอ้ย มากันสามคนเลย อือหือ นัดรวมญาติเรื่องไงวะ
I'll let myself out.
โอ้ย กูออกเองก็ได้ อืม โอ้ จังหวะเฉียดเป็นเฉียดตายนะครับทุกคน แงลงมาไม่เป็นนะดิ เออ ปีนลงไม่เป็น โธ่เนี่ย ทำเป็นคนหล่อไม่ได้ไง โน่ <laughs> ไปกันต่อนะ <laughs> แซว แซวซอม แซวพวกไอ้ซอมบี้เล่นนะไป โอเค ตอนนี้ quest คือไปที่ทะเลสาบนะครับ โอ้ map สวยมาก มีความเป็นป่ากับภูเขาแบบสุดๆเลยอะ ผมมีเกมที่อยากจะทำอีกประมาณหลายเกมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เกมแบบ top form ใหญ่ๆนะครับ ที่ผมแบบเล็งไว้แล้วว่าจะมาทำนะครับ ก็รอดูกันได้นะครับ แต่ว่าอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ ก็ขอบคุณที่รอกันนะครับนะ สำหรับคนที่ subscribe นะครับ แล้วก็ยังไม่กด unsub แล้วก็ยังอยู่กับผมต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ ช่องผมอาจจะโตช้านะครับ แต่ว่าโตนะ <laughs> นะครับ โอเค ยังไม่ save แล้วกันนะครับ ไปต่อ มีตังค์ไหมปุ๊บอุ๊ยไม่โดน สะบัดเมาส์ไม่คมเลย แต่มันจะ drop อะไรบางอย่าง โอ้ เปเซตัสนะครับ อันนี้เป็นสกุลเงินของเกมนี้นะครับ แล้วก็ของประเทศสเปนเนาะ โอเค ก็คือเงินที่ใช้ในประเทศนี้นะครับ กด E เพื่อนั่ง โอเค ระบบย่อตัวนะครับ ไปดีกว่า มีอะไรไหมวะ โอ้ย jump scare มาดิ มาดิ jump scare เป็นคนเดียวเหรอ อะไร ทำอะไร ทำอะไร อืม ไม่ต้อง ไม่ต้องมาดิ้นเลย หืม ให้คนละเม็ดก็พอครับ แล้วก็ตีนคนละลูก <laughs> อุ้ย อุ๊ย ขอโทษ ไม่ได้มอง ผมลืมมองนะครับ โอ้ ขอโทษเลียว เราขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจ อันนี้ อุ้ย เชี่ย ตกใจ มึงจะโผล่มางี้ไม่ได้นะ อืมอืมอืมโผล่มางี้ไม่ได้นะ เข้าใจไหมลุง เข้าใจไหมลุง จูบ จูบเครื่องอุปกรณ์ไปเลย อืม เขาเรียกว่าอะไรนะ อุปกรณ์การเกษตร อืม จูบไปเลย ไป อุ้ย flash grenade สวย red herb อืม ตำนานที่ดีกว่าเดิม ไป แล้วเกมนี้ผมมีระบบ auto sort มาด้วยนะครับ การจัดเรียงให้เราแบบ auto นะ ซึ่งถือว่าทำมาดีแล้วครับ ไป อืม เฮ้ย อะไร หัวคนเลยตกใจ โอ้ หมู่บ้านคลาสสิกจริงๆนะ อะไรอะ นั่นมันไอแว่นป่าวะ น่าจะไอแว่นนะฮะ โอ้ยแว่นโดนเผาทั้งเป็น ชิบหายแล้ว อื้อหือ โอ้ทุกคนดูดิครับ คือมันเผาคนทั้งเป็นอะ แต่ไอคนชาวบ้านที่เหลือเนี่ยยังทำตัวแบบตามสบายแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ โอ้โห ไม่ปกติแล้วหมู่บ้านแห่งนี้ เอาละ Green herb อุ้ย มึงเห็นด้วย อุ้ย อืม อะไรล่ะป้า โอ้โห มึงเห็น เห็นได้ไงเนี่ย เห็นได้ไงเนี่ย ไป ไม่อยู่ละ โอ้โหดิป้า อืม ไปก่อน ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย ไม่อยู่แล้ว stealth แตก ผมว่าจะ stealth ซะหน่อย แตกเลย สวัสดีลุง เข้าบ้านแล้ว โอ้โห บล็อกกูด้วย อืม บล็อกบ้าน โอเค โอ้ยมีการวางแผนดึงบันได เออ มีเลื่อยด้วยเหรอ <laughs> โอ้ ไม่นะ
Oh, you gotta be kidding me.
มึงต้องรอกูเล่นแน่ๆเลย ข้างบนก็มา โอ้ ไปแล้ว
It's my lucky day.
โอ้ย วันนี้วันโชคดีเลยของกูวะเนี่ย <laughs> ลีออนบ่นนะ ไป โอ้ย มันเจาะมาแล้ว มันเจาะมาแล้ว โอ้ย ลูกซอง ดับเบิลยู แปดเจ็ดศูนย์ สวย ระเบิด hand grenade ไป ตอนแรกทีบันไดก่อน ไม่ให้ขึ้น กระสุน shotgun shell อ๋อ เหมือนเดิมเลย สวัสดีพี่ ทำอะไรพี่หัวแตกไปดิ โอ้ยหลังก็มาเว้ย อ่าไม่เอาบันไดขึ้นใช่ไหมโอเค เอาไปเรื่อยเดินติดเหรอเดินอ๋อโอ้ยสับพวกตัวเองอีกอ๋ออ๋อ ไปเรื่อยบ้าคลั่งสับพวกตัวเอง อืมกูถีบให้ด้วยอืม เฮ้ยออกออกข้างนอกก่อน ออกข้างนอกก่อน เตะบันไดเตะบันไดไม่ให้ขึ้น อะไรจ๊ะ เตะคู่เลยมาอะไรอะไรอะไรมึงไอ้เลื่อย อะไรมึง เอ็กซี่ เบิร์ดระเบิด เรียบร้อยนี่เละเป็นโจ๊ก ซ้ำซ้ำจังหวะนี้ซ้ำ ไม่ค่อยโดนเลยเว้ย เตะอืมงงงงหมดอะจังหวะนี้งงกันหมดอะหลังเข้าโอเคเห็นละ หนีกันหนีกัน เนาะเสียงพัดลม <laughs> ผมตกใจนะผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆมาสักพักแล้ว เตะอืมอะไรอะไรป้าทำไรป้าทำไรมาดิป้าป้ามาดิ ระเบิดแฟต เรียบร้อยทั้งแก๊งอืม ให้ทั้งแก๊งเลยซ้ำซ้ำไปเรื่อยก่อน เจ็บตายแล้วหนึ่งโอเค ไปเรื่อยตายแล้ว อืมอะไรครับป้าฮะ อืมต้นตีน อืมอะไรจ้าอะไรจ้าเอาเก็บเธอมาแล้วสวย ไหนมีวัว รอมาก่อนรอมาก่อน โอ้ยอันนี้หล่นเฉยอะไรวะ วัวข้างเอาวัวข้างแล้ว ลุงงงอะไรเนี่ยลุงงงอะไรเนี่ย <laughs> ผมรู้ว่าลุงอาจตกใจที่ว่ามีวัวมีวัวข้างแหละผมเข้าใจลุงนะอืมนอนไปซะ อุ้ยอุ้ยนี่ไงวัวช่วยเราอ่ะ โอ้ยน้องวัวตายแล้วเศร้า อืมมาดิเชี่ยเชี่ย โอ้โอ้ จับทุ่งเลย อุ้ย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  โดนต่อย โดนวันพันช์ craft กระสุนกันนะครับอ๋อไม่มี resource craft ไม่ได้อันนี้เป็นระบบใหม่ที่เพิ่มมาครับระบบ craft นะครับ ก็ดีดีหมดเลยนะครับตอนนี้ อะไรที่มันมีดีอยู่แล้วก็ดีกว่าเดิมนะพวกมึงจะร่วมมือกันทำไมเนี่ยอืม อืมไป อุ้ย ขยันเข้าหลังกันจังเลย ไปเกะกะเว้ยโอ้ มาทีละคนทีละคน บอกว่าทีละคน อุ้ย โหดีมันมีมีดอยู่ เฮ้ยเฮ้ยมาดิ มาดิ เช่นมีคนข้างด้วย อืมเตะความหมด จังหวะนี้วิ่ง จังหวะนี้วิ่ง โอเค ได้กระสุนเพิ่ม อ๋อ ออกมุมนี้ได้ โอเค โอ๊ย อะไรอะอ๋อเสียงระฆังดังแล้วเหรอ โอ้วิ่งเพลินเลย โอ้กระปาน่ะปะปากระพายา <laughs> พูดเหมือนเดิมเลย พูดเหมือนตอนภาคคลาสสิกเป๊ะๆ โอ้ เดือดมากนะครับทุกคน แนะนำไปซื้อของแท้มาเล่นนะครับ โอ้ โคตรเดือด
Tenemos que servir.
โอเค เพราะมันไปไหนกับมันกันแล้วนะครับ น่าจะไปเข้าโบสถ์เนาะ เสียงระฆังจากโบสถ์แน่ๆเลย อ่าลีออนงง อืม
Todopoderoso.
<laughs> มองมีมองกล้องเนี่ยนะ แหม ปิดประตู อืม กลับสู่ความเงียบสงบ
Where's everyone going?
ทุกคนไปไหนกันหมดเนี่ย
Bingo?
เล่นบิงโกเหรอ ว้าว intro สุดเฟี้ยวนะครับ Resident Evil โฟร์ Remake ครับบ่าเปิดตัวได้อลังการเหมือนเดิม มาแล้วครับ โอ้ ปาดเหงื่อเลย ลีออนปาดเหงื่อเลย
Roost to Condor one.
รูสถึง คอนดอร์วัน
I've identified a route to the lake.
ฉันเจอเส้นทางที่จะไปแม่น้ำได้แน่นอนแล้ว
Look for a large windmill. There's a path on the far side of it.
ตามหากังหันลมอันใหญ่แล้วก็จะมีทางที่อยู่ข้างๆกันไปได้ กังหันลมรับทราบแล้ว
And be careful.
ระวังตัวด้วยล่ะ รูสเลือกกัน
Roost out.
โอเค นะครับ ตอนนี้เราต้องหาเส้นทางที่เป็นกังหันลมนะครับ อันใหญ่ๆนะครับ โอเค เคลียร์ของกันบ้านนี้ไม่ได้เข้าเลยเมื่อกี้ วิ่งวนรอบนอกเดียวเลย ระเบิดมือนี่ว่ะ โอ้โหใช้เลย อืม อันนี้อะไรมีอะไรไหม ไม่มี ผมจะแวะฟาร์มหน่อยหนึ่งเนาะ แบบผมอยากจะแวะแบบแวะสำรวจของหน่อยหนึ่งนะครับ อาจจะมีอะไรที่ไอ้นี่ได้ อุ้ยนี่ดูได้เหรอ
These people are sick.
โอ้ย คนพวกนี้แม่งบ้าไปแล้ว น้องวัวตายแล้ว บ๊ายบาย ตรงนี้ผมเอาของมายังวะ ยังไม่ได้เอา เมื่อกี้ไม่เห็นมันผ่านตานะครับ แต่ว่าไม่มีเวลา Red Herb มันจะเก็บไปแล้ว นี่ไงไอ้เลื่อยตายนี่ drop emerald นะครับ drop มรกตให้เรา ครับกระสุนปืนก่อนเลยตอนนี้ ไม่มีรีซอสโอ้ครับไม่ได้ อันนี้เข้าได้ไหม มีประตูมันเข้าได้เลย โอเค ล็อก อุ้ยเชี่ยตกใจ ตกใจอ่ะ เป็นไรวะ จู่ๆลุงแกลุก เมื่อกี้ผมยิงแล้วลุงแกก็ลงไปนอนนะทุกคน <laughs> นอนให้แทงเลย อื้อหือ อันนี้ไม่มีกุญแจ อะไรไม่รู้ บ้านนี้น่าจะเคลียร์แล้วนะครับ อุ้ยนี่ไง มีเงินด้วย gunpowder แล้วก็เงิน โอเค อ่า Velvet Blue โอ้คิดถึงจังเลย ข้างบนนี้รู้สึกมันจะมีของมั้ง โอเค อุ้ย ล่วงมาเฉย อืม อืม กระสุนปืนพกเยอะมากนะครับตอนนี้ โอ้ รูบี้ สวยเลย ข้ามไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวดูซิว่ากังหันลมมันใหญ่มาอยู่ทางไหนนะครับ อ๋อ นี่ไง
There it is.
นี่ไงกังหันลม โอเค อุ้ยจุด save มีกระตุกด้วย โหลดเลยไม่รู้ <laughs> โอเคนะครับ ขอ save เกมก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะ save ทับอันที่เล่นไป save นู้นแล้วกันนะครับ พอดีผมเล่นอันนี้ผมเล่น New Game Plus ไว้นะ นิดนึง แล้วผมก็ว่าจะอัดเกมนี้ก็เลยว่าจะเริ่ม New Game ใหม่นะครับ ก็ save อันนี้ไปนะครับ โอเค เป็น save ที่หนึ่งใหม่นะครับ นี่นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมตัด part ไปแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเราไว้เจอกันใน part หน้าครับผมนะ ก็ใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะครับ ถ้าชอบผลงานนะครับ ผมก็จะลงผลงานเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอะไรทำก็เอามาลงนะครับนะ ก็ลงช้าหน่อยแต่ว่าก็ลงนะครับนะ ขอบคุณที่ยังติดตามมาเสมอมานะครับ แล้วก็บ๊ายบายครับ